ยังโยเทพื้นที่ปัตตานีนะคะเทจังหวัดปัตตานีค่ะชาวบ้านเขาลอยคอออกมารับถุงยางชีพกันค่ะด้านกองบัญชาการกองทัพไทยก็ได้นำกำลังพลช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทยโดยศูนย์บรรเทาสาธารณภัยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่เซเซ ลงพื้นที่อำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีนำโดยพันเอกบรรณกรวงสุวรรณพร้อมกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็วรวมกับองค์การบริหารส่วนตำบลลิบลิปะสะโงกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดปัตตานีหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานเทเซ3เข้าช่วยเหลือราษฎรเทได้รับผลกระทบจากอุทกภัยนะคะเนื่องจากฝนตกหนักติดต่อกันหลายวันจนเกิดน้ำท่วมขังบ้านเรือนประชาชนสิ่งของสัตว์เลี้ยงได้รับความเสียหายและก็ยังมีชาวบ้านบางส่วนติดอยู่ในบ้านไม่สามารถออกจากชุมชนได้ค่ะ
โดยเจ้าหน้าที่ค่ะก็ได้นำถุงยังชีพไปแจกจ่ายจำนวน 50 ถุงนะคะน้ำดื่มที่ได้ผลิตจากรถประปาสนามจำนวน 1,500 ขวดค่ะให้แก่ประชาชนในพื้นที่บ้านแนบุตำบลลิปะสะโงอำเภอหนองจิกนะคะนอกจากนี้ค่ะก็ได้มอบชุดยารักษาโรคและการช่วยขนย้ายสิ่งของไปอยู่ในที่ปลอดภัยนะคะขณะเดียวกันค่ะก็ยังคงจะผลิตน้ำดื่มแจกจ่ายให้กับหน่วยงานและก็ประชาชนให้ได้รับความเดือดร้อนต่อไปนะคะส่วนภาพรวมค่ะบางพื้นที่นะก็ยังมีน้ำท่วมขังค่ะบางจุดในสูงเมตร2แล้วก็เมตร5เลยนะคะ
ค่ะ
ก็คาดว่าระดับน้ำจะสูงขึ้นจากน้ำเนื้อที่ไหลเข้ามาในพื้นที่ค่ะ